เอามันดิมันห้าว เข้ากลางคิวเข้ากลางดูหน่อยคิวเข้ากลางเพื่อน
ถูกโจมตี บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอาซาต้ามาโดนอีกนะซาต้ามานะ โดนเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย กบมาหน่อยเพื่อน กบหน่อยรวบหน่อย ถึงหน่อยสวย อ้าวไหลกลางยาวเนี่ยนาคอสมาครับอ้าวทำไมอย่างนั้นวะ เออไอทีมนี้ ไอทีมนี้มันยังไงเนี่ย flicker แล้วนะแอดลาส flicker แล้วครับ เออทีมนี้มันยังไงวะยังงง ตาตาบินเสร็จครับตาตาตาบินเสร็จครับแบบเนี้ย เอาโดนนะเขาเจ็บวะน่ะ ระวังล่างระวังล่างโดนสวย ล่างโดนปะ เฮ้ยเฮ้ยคีบล่างโดนกลับหน่อยกลับหน่อยกลับหน่อย หลามหลามกลับหน่อยเฮ้ยจบได้นะจบได้นะคีบล่างระวังมาหลอดมาหลอดดูนะมาหลอดดูนะจบแล้วตีบ้าน โอ้โหได้ยังไงนะเกมเนี้ย